สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel ในณขณะนี้นะครับเนาะ ก็ มีอีกหนึ่งข้อมูลนะครับนะ เป็นสูตรเก่านะครับจากที่คลิปที่แล้วเราก็เป็น ชุดสรุปที่มาดูผลงานเป็นผลงานที่ผ่านมานะครับก็ ชุดล่างมานะครับทีนี้เราก็จะมาต่อนะครับ องค์ประกอบของ ชุดสองตัวล่างก็มีสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็เด่นล่างนะครับนะ นะครับนะ นะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องของผมด้วยนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมจะได้หาข้อมูลนะครับทำข้อมูลขึ้นมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ ดูกันนะครับเนาะจะได้ หาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเนาะ ก็มีหลายท่านนะครับสอบถามนะครับเนาะ บางท่านก็มี คำถามคำตอบคำถามมาผมก็จะตอบนะครับว่า บางท่านนะครับ ก็จะบอกผมว่าเออ หลอก ผมไม่ได้หลอกนะครับ คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะผมก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นแนวทางนะครับเนาะผมไม่ได้ไป เอ่อต้องไป เอ่อให้คุณมาเชื่อนะให้มันเป็นผมก็บอกว่าทุกอย่างนะให้โปรดใช้วิจารณญาณวิจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมก็บอกอยู่นะครับในคำเตือนนะนะครับส่วนเอ่อ เอฟ ซี ที่ถามนะครับว่าอยากเข้ากลุ่มอยากเป็นสมาชิกนะ ก็ add เลยนะครับเนาะนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ แอท เอช จี ห้าเก้า นะครับเนาะ นะครับเพิ่มกันเพื่อนเพิ่มเพื่อนไปที่ แอท เอช จี ห้าเก้า นะครับพิมพ์เข้าไป นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเป็นเพื่อนกันนะครับก็จะมี ไปพูดคุยกันนะครับเนาะเป็นกลุ่มเอ่อเป็นไลน์ฟรีนะครับเป็นไลน์ส่วนตัวฟรีนะครับเนาะ นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดไม่ได้ไม่หลอกลวงนะครับ เนาะเพื่อนๆอยากเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะติดตามที่ YouTube วิธีการคำนวณตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะมันไม่ใช่เรื่องประเด็นนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราไปดูสาระสำคัญนะครับเนาะวันนี้นะครับ ในคลิปนี้เอสก็จะใช้ ก็จะเอาเด่นล่างมา จับคู่กับเน้นล่างเอ่อหลักหน่วยล่างของเรานะครับว่า เอ่อ จะมีตัวชนกันไหมถ้าชนนี่จับเป็นคู่ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ชนเนี่ย ก็จะจับเป็นคู่เบื้องต้นไปก่อนเลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งทุกชนิดนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็บอกนะครับว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นสื่อกลางให้แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะนะครับนะ ก็บอกไปนะครับอ่ะก็บอกอีกทีนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นสมาชิกอยากเป็นเพื่อนนะครับ กับแอดเนาะก็พิมพ์แอดนำหน้าแล้วก็ เอช จี ห้าเก้า นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับอ่ะ และนะครับมาอ่ะ เด่นล่างงวดที่แล้วนะครับแอดให้ไปที่เจ็ดและแปดนะครับเนาะ ผมได้ให้ไปที่เจ็ดและแปดนะครับก็เข้าที่เลขแปดนะพอเราออกแปดสามนะครับเข้าที่หลักสิบล่างนะครับก็ ใน หน้านี้เนี่ยเขาก็เดินมาดีที่ปิดกี่งวดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวดแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาลุ้นงวดที่สิบเอ็ดนะครับสิบงวดเนาะใน กระดาษใบเก่าแผ่นเก่านั้น มันเต็มนะเพื่อนๆนะ มันเต็มนะครับแอดก็เลยนะครับแอดก็เลย ใช้แผ่นใหม่นะดูดีๆนะเพื่อนๆนะเป็นสูตรเก่านะครับดูดีๆนะครับนี่แอดเขียนอยู่นะสูตรเก่านะครับเดี๋ยวล่างส่วนตัวอยู่ที่สิบหน่วยนะครับเนาะและแผ่นใหม่ที่แอดจะนำมาเขียนตรงนี้นะครับก็ จะย่นลงมาอีกนะจากสิบ สิบ สิบงวดแอดก็จะย่นลงมาให้เหลืออยู่แค่ห้างวดนะครับเนาะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันนะอ่ะเราไปดู เลขเด่นล่างกันนะครับเนาะอ่ะ นะครับเด่นล่างกันนะครับ ก็คำนวณได้ที่หกกับเจ็ดนะครับเป็นสูตรเดียวนะครับเพื่อนๆไม่มีเทียบชนนะนะครับก็คำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับพอเราออกหกหนึ่งนะก็เข้าไปที่เลข หกนะครับ อ่ะ ก็ถูกเป็นงวดแรกมานะครับ เออเดี๋ยวเอส หา marker ก่อน marker marker ไม่งั้นมันจะดูไม่ ไม่กระจ่างนะครับนะ อ่ะ นะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้สามสี่นะครับพอเราออกห้าสามเนาะ ก็เข้าไปที่ เลขสามนะครับนะก็ถูกเป็นงวดที่สอง นะครับเนาะไกลไหม ซูมเข้าอีกหน่อยอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตซูมนะ จะได้ดูชัดๆกันนะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ หนึ่งสองนะครับพอเราออกหนึ่งสี่เนาะ ก็เข้าไปที่ เลขหนึ่งนะครับเนาะ นะครับในหลักสิบล่างนะครับ เดี๋ยวล่างสองตัวเน้นที่สิบหน่วยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้สองสามนะครับพอออกสี่สองเนาะก็เข้าที่เลขสองใน หลักหน่วยนะครับเนาะโอ้ย ถ้าเอ๊ะก็แปลกทำไมเป็นวงกลมไม่ค่อยกลมเลย นะครับเนาะ วงกลมที่ไม่ค่อยกลมเนาะ อ่ะ ก็เข้า ตรงนี้ และงวดที่ผ่านมานะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ ดูให้ดีนะครับนี่อันนี้ใบเก่าเนาะ แอดให้ไปที่เจ็ดและแปดนะครับ ใครว่าแอดหลอกนะครับก็ ไปดูก็ได้นะครับในคลิปเก่านะนะครับนะ หากท่านไม่ชอบนะครับท่านก็ผ่านนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะไม่ชอบท่านก็แค่ผ่านแค่นั้นเองนะครับเนาะ มันไม่มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับเนาะ คุณไม่ชอบคุณไม่ชอบดูคุณไม่ชอบเลยคุณก็ไม่ต้องดูคุณก็แค่ผ่านนะครับกดออกวิธีที่จะไม่ต้องดูไม่ต้องเห็นกันก็มีเยอะแยะนะครับเนาะอ่ะ นะครับเนาะ ก็ให้สำหรับคนที่ติดตามนะครับคนที่ชอบเนาะหนึ่งกันยานะครับของ งวดที่แล้วเนาะ นะครับ ก็ ผลลัพธ์ออกนะครับ แปดสามนะครับ นะ ก็เข้าไปที่ เลขแปด หลักสิบล่างนะครับนะเพื่อนๆนะ นะครับนะ ทีนี้เราไปดูข้อมูล เอ่อ งวดที่ จะถึงกันนี้นะครับเนาะเป็นยังไงเนาะ นะครับ วิธีคำนวณอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ วิธีทำนะครับก็จะใช้นะครับ เอ่อ อันนี้คือ วิธีทำนะครับเนาะวิธีทำเนาะ วิธีทำนะครับอ่ะก็จะใช้เอ่อ หลักหมื่นนะครับก็คือของเราก็คือเลขสองเนาะ นี่อ่ะ คือเลขสองนะครับเนาะ ก็จะดึงสองมาบวกไว้เลยนะครับสองบวกด้วย หลักหน่วยบนนะครับก็คือ เลขสองอีกหนึ่งครั้งเนาะ บวกด้วยนะครับหลักสิบล่างก็คือเลขแปดเนาะ บวกด้วยหลักสิบสามตัว ท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่งเนาะก็คือ เอ่อหกศูนย์สี่ก็คือเลขศูนย์นะครับจำนวนสองครั้งเนาะ นะครับบวกด้วยหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองจำนวน สองครั้งนะครับก็คือสองหนึ่งศูนย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับบวก หนึ่งบวกหนึ่งนะ แอดก็ออกมาตรงนี้เลยนะครับเนาะเอาทีนี้มาบวกกันนะครับแปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับสองบวกศูนย์ สองครั้งก็ได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ นะ นะครับ สี่บวกสามคงที่นะครับนะ บวกสามคงที่นะครับอย่าลืมเลขคงที่นะ นะครับบวกสามคงที่นะครับก็จะเท่ากับ โอ้ลืมแล้ว อือหือ แปดสองสิบเป็นสิบสอง สิบสองบวกนี้ก็เป็นสี่ สี่บวกสามเป็น เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะเพื่อนๆนะ บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้แปดนะอ่ะ นะครับนะ ดังนั้นงวดนี้ก็ยังเป็นเจ็ดแปดเหมือนเดิมนะครับเนาะแปดบวกสอง สี่ หก แปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นหกนะหนึ่ง สอง สอง สี่ หก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดนะดังนั้นนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยานี้นะครับก็ได้เจ็ดและแปดนะเพื่อนๆนะเหมือนเดิม นะจะมาตัวใดนะครับ นะ จะมาตัวใดล่ะ นะครับเจ็ดและแปดตัวนี้นะครับ จะมาไหม นะครับ สูตรเก่านะครับ เจ็ดและแปดจะอยู่ในตำแหน่งใดนะครับเราก็ต้องไปลุ้นกัน นะครับ คิดว่าเอสจะจับตัวใดนะ ผลงานของเอสส่วนมากจะมาแต่ตัวกลับแหละนะถ้าคนติดตามจริงๆนะครับเนาะ จะรู้เลยนะครับว่าแอดนั้น ส่วนมากจะมาแต่ตัวกลับ ให้ล่างไปบนบนไปล่างนะนั่นมันคือกลยุทธ์ของตัวเลขนะครับเรา เราไม่สามารถเราต้องหาวิธีแก้วิธีการเอานะครับอยากจะ ถูกลอตเตอรี่ก็ต้องหาวิธีเอานะ นะครับก็ติดตามกันไว้เรื่อยๆนะครับเนาะจะได้รู้ข้อมูลยังไงอ้าวและทีนี้นะครับ งวดที่แล้วหลักสิบล่างนะ มันไปเข้า เอ่อไปอยู่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ไปอยู่หลักสิบล่าง ดังนั้นแอดก็จะเอาหลักหน่วยล่างมาให้ชมก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดเอาหลักหน่วยล่างมาให้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับจะเป็นยังไงนะนะครับเรามาดูผลรางวัลตัวนี้กันก่อนนะครับผลรางวัลออกนะครับ แปด สาม ในงวดของวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับเนาะก็เข้าไปที่เลขแปด นะเพื่อนๆ ก็เป็นตัวกลับนะครับ มาอยู่ตรงนี้แทนนะ ตัวกลับแทนเลยนะ ก็ แล้วก็เป็นตัวเลขด้วยนะครับเป็นตัวเลขที่คงไม่มีใครคิดว่า หอยเพิ่งออกไปตะกี้เอ่อแปดสามไปแล้วเนี่ยยังจะย้อนกลับมาอีกคงเป็นส่วนมากอยู่แล้วนะครับไม่มีใครคิดย้อนหลังหรอกนะครับเนาะไม่มีใครนะครับไม่มีใครคิดกลับไป ว่าจะมาตัวเดิมแน่นอนนะครับติดไม้ติดมือก็คงจะกันนิดหน่อยกันนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะ ทีนี้เรามาดูงวดของวันที่ สิบหกกันยายนนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวแอดขอ ลงวันที่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะ สิบหกกันยายนนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับแอดจะลงให้ สองชุดก่อนก็คือเด่นล่างและหน่วยล่างมาจับเทียบชนดูก่อนถ้าไม่ชนเราก็จับคู่มันแค่นั้นเองนะครับอ่ะวิธีการคำนวณนะครับทำยังไงนะครับนี่อ่ะ นะครับ จบไปแล้วนะครับงวดของวัน วันที่หนึ่งกันยานะครับเนาะ นะครับ หนึ่งกันยายนเนาะ นะครับ ได้จบลงไปแล้วอ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูงวดของวันที่สิบหกกันยานะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้า สอง เก้า นะครับ สำหรับวันนี้เก้า สอง เก้า สาม สาม สองนะนะครับโอ้โหมีแต่เลขเบิ้ลเลขหามเลยนะ เก้า สอง เก้าก็เว้นไว้หามเลขเบิ้ลเลขหามทั้งนั้นเลยอ่ะทีนี้นะครับตัวที่บวกก็คือหลักหมื่นจำนวน สองครั้งนะครับสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งนะอ่ะ มาดึงตัวบวกนะครับก็เป็นสองบวกสอง นะครับ บวกสาม บวกสาม บวกสองบวกสองนะครับก็จะเท่ากับนะ นะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกสาม เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองก็เป็นสี่นะครับเนาะก็จะเป็นสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ห้าอ้าว ไม่มี <laughs> ดูแล้วนะครับ จับดูแล้วเนี่ย ไม่มาตัวเดิมเลยอ่ะอันนี้เจ็ดแปดอันนี้เป็นสี่กับห้านะครับ มันอยู่ย้อนหลังสถิติของมันนะเพื่อนๆสี่กับห้าเคยมานะมาที่สี่และห้านะครับเนาะ นะ <laughs> ผมบอก ผมให้ดูตรงนี้กันไปก่อนนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับดังนั้นในหลักหน่วยล่างนะครับของเรางวดนี้ก็คือสี่และห้านะ นะครับจะมา ในตัวใดสองตัวนี้นะนะครับจะจับคู่จับคู่ไว้ก่อนเลย ก็ก็ได้นะครับเนาะ นะครับจับคู่ไว้ก่อนเลยก็ได้นะเพื่อนๆนะ นะครับอ่ะ นะครับถ้าจับคู่ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะจากสองสูตรนี้นะครับเนาะ นะจับจากสองสูตรนะครับเด่นล่างนะกับ กับหน่วยล่างนะเพื่อนๆนะ เอ่อ นะครับ ถ้าจับคู่ไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจับคู่เด่นล่างนะครับก็จะเป็น เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้านะครับ แปดสี่ แปดห้านะครับเนาะถ้าเราไม่ได้เรียง ดู สถิตินะครับหก หกถอยหนึ่งเป็นห้านะครับตัวนี้ ถอยหนึ่ง ถอยหกถอยหนึ่งเป็นห้า นะครับสามบวกหนึ่ง ก็จะห้าถอยลงมาก็จะเป็นสี่ สี่ตรงนี้นะครับ ผลรวมบอกหนึ่งสี่แล้วสี่ถอยตรงนี้เป็นสอง สองบวก สอง สี่ถอยหนึ่งเป็นสาม สอง เป็นสอง เป็น เจ็ด นะครับอ่ะ สูตรนี้นะครับถ้าเอาจริงๆนะเพื่อนๆนะ นะ เอสว่านะครับเอส ชอบเจ็ดนะ เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แหละนะครับเนาะ แต่ ทำไมแปดไปชนอยู่กับเลขวิ่งเนี่ยเด่นตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียวเอสได้แปดอะ เอสูตรวิ่งล่างนะตัวเดียวเดี๋ยวเอสเอามาให้ชมนะครับเราดูตรงนี้ก่อนแต่มาดูตรงนี้มันเป็น แปดมันไปชนเนาะ แปดไปชนกับสูตรเลือกวิ่งล่างตัวเดียวคือยังเป็นแปดอยู่ นะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้า ถอยหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับอ่ะ นะครับ แอด จะขีดเส้นใต้โดยตัวชอบของแอดนะ เลขสวยทั้งนั้นเลยนะครับนี่เนาะ เป็นเลขสวยทั้งนั้นเลยนะครับนี่นี่ จับคู่ให้เบื้องต้นนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยานะ จับคู่ให้เบื้องต้นก่อนเลยนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับแอดจับคู่ให้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ นะเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ ชอบตัวใดเพื่อนๆก็เลือกเอาส่วนตัวแอด จะขีดเส้นใต้ก็แล้วกันนี่ ตัวที่แอดชอบนะ นะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับเนาะเห็นไหมสังเกตดูดีๆนะครับตัวที่แอดชอบนะอ่ะยังไงก็ขอฝากช่องด้วยกันครับดูกันให้จบคลิปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ ให้ฟรีๆนะครับผมก็ไป หารายได้จาก YouTube ครับเปิดสร้างรายได้จาก YouTube เนาะก็เอาข้อมูลนี่แหละมาแบ่งปันเพื่อนๆนะนะครับเนาะงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสิบล่างจะได้ตัวใดเนาะ ให้เป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับยังไงก็ขอฝากช่องผมนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่นะครับอ่ะอันนี้คือแอดจับข้อมูลให้เป็นเบื้องต้นก่อนก็ไปหาลอตเตอรี่กันไว้ก็แล้วกันนะครับกับสูตรเอ่อหลักหน่วยล่างนะครับเนาะเด่นล่างกับหน่วยล่างเป็นสูตรเก่าที่ยังเดินดีนะครับเนาะเจ็ดกับแปดงวดนี้จะมาตัวใดแอดชอบที่เจ็ดก็แล้วกันนี่ตามที่ไฮไลท์นั่นแหละนะครับหาลอตเตอรี่ไว้นะครับไม่แน่ไม่นอนจะไปบนหรือไปล่างไม่มีใครรู้ได้นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็สติ สติสัมปชัญญะด้วยตัวของ ผู้รับชมเองของท่านเองก็แล้วกันนะครับนะอ่ะนะครับก็ขอฝากช่องแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ